สวัสดีครับ สวัสดีครับสิ
สวัสดีครับสวยๆกันสวัสดีครับ
เออ
พนมมือด้วยพนมมือด้วย
ยืนไหมยืนไหมพี่ทียืนไหมลูก
แว่นใส่ด้วยเราเป็นพรีเซนเตอร์
ใส่แว่นใส่แว่นเออ
แว่นใส่ด้วยสวัสดีครับ
ยืนไหม
เออ
นี่ เก่งมาก
อ่ะยืนขึ้นมายืนขึ้นมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยๆสวัสดีครับ
อ่ะยืนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
เออ
สวัสดีครับ โอเค
เอาไป
เอามาไปค่ะ
เอาพ่อพ่อ จะได้คิวไปไลฟ์กับ
ครับผม
หรือว่าคุณแม่กำลัง
คุณเจนน้องเจนนี่
เอาเรื่อง
ไปแล้ว
แล้วเอาเรื่องนี้เลย
นี้เลยเหรอไม่พูดให้โอนเดย์ซะหน่อย
เอาล้อเรื่องนี้ก่อนวันนี้มาร้องเพลงเป็นไงบ้าง
เออ
เออเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ลูกชายผมตามแม่เขาไปก่อนนะฮะ
โอเคได้
ได้ได้ได้
โอเคอ่ะ
น้องพี่อยู่นะ
ที่อยู่นะ
น้องพี่อยู่กับพ่อได้ไหม
อยู่กับพ่อพ่อนะโอเคครับ
โอเค
อยู่เป็นเพื่อนพ่อโอเค
เป็นแต่กำลังใจพ่อพ่อนะ
โอเคมา
นะครับอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
วันนี้มาร้องเพลงกับแบรนด์ครับผมในงาน
ใช่
OWNDAYS ครบรอบสิบปี
ครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะลูกชายก็คือถ่ายรูปเป็นพรีเซนเตอร์
เฮ้ย
ถ้าเผื่อเดินผ่านร้านเนี่ยจะจะเห็นว่าเออเขาเป็นแบบพรีเซนเตอร์สำหรับสำหรับ
อ่า เห็นรูปน้องอ่า
แบบแว่นสำหรับเด็กอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
พรีเซนเตอร์สุดหล่อ
ก็เลย ได้มาวันนี้ก็เลยได้มาร้องเพลงเขาก็ ดีใจมากๆนะครับ
ครับ
ได้ร้องเพลงใหม่กับพี่แดนด้วยพี่
เพลง
ใช
บีมแอบซ้อม่มาเหรอคะหรือว่าไง
เราเองเพลงเออ
เขาเพิ่งบอกว่าอยากให้ร้องเมื่อสองวันที่แล้ว
อ๋อเห
แล้วเรา
แล้วก็
รอ
ท่องทันไหมคะ
เนี่ยแหละสองสองวัน ส่งส่งรูปไปด้วย
<laughs> จริงๆเขาบอกว่าซ้อมวันนี้ด้วย
ใช่ซ้อมวันนี้ก็เพิ่งหัดร้องกระแดนในในห้องทีหนึ่ง
<laughs>
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
เออ
ก็สนุกดีครับแล้วก็เพลงเพราะมาก
เอออ่ะตอนนี้โอเดย์สิบปีแล้วค่ะพี่บีมอยากจะให้อวยพรให้โอเดย์หน่อย
ครับ ครับผมก็ สิบปีเป็นปีที่ดีนะครับเป็นเลขที่สวยงามนะครับก็ขออวยพรนะครับให้พนักงานทุกคนนะครับหรือว่าลูกค้าทุกคนนะที่เคยใช้บริการก็มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ได้ทำกิจการ business ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับที่อยู่ในเมืองไทยต่อไปอีกแบบยี่สิบปีข้างหน้า
ทำไมค่ะทำไมเขามีไมค์เยอะมากอะ
สามสิบปีข้างหน้า เพราะว่านักข่าวอยากมาคุยกับเราเยอะมากเลย เอออ่ะนะครับแล้วก็ถึงถึงไหนแล้วนะสามสิบปีข้างหน้านะครับผมอ่าแล้วก็
ครับ
หลุดเลยอะลูกพ่อลืมไปเลยอะว่าพ่อจะพูดอะไร
พ่อลืมเลย
อวยพรอวยพรพ่อ
อ่ะมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับทุกคนนะครับผม
อ่าอ่ามาถึงคิวไลฟ์บ้างค่ะพ่อพ่อ
คิวไลฟ์นานไหมคะกว่าจะได้คิว
คือ
ดีนะครับ
เรื่องแบบคิวอะไรนี่ผมไม่ทราบเลยเพราะว่าทางดรจิวเขาเป็นคนจัด เออแล้วเราก็ไปในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของของ
ของแบรนด์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ชื่อจิววิงนะครับผมก็ ก็ดีใจนะที่แบบเอ้ยเราถือว่าคือจริงๆเจนนี่เนี่ยเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเทศกาลใช่ไหมเป็น
อืม อืมเทศกาลเจนนี่
เทศกาลปรากฏการณ์เจนนี่
เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดได้ไปก็เหมือนได้ไปติ๊กชื่อว่าแบบอ่าเราได้ไปถึงแล้วอะไร
อ่า เหมือนได้เข้าไปร่วม festival นี้
ใช่ไปร่วมเป็นใช่ไปเช็คอินนิดนึงนะครับผมก็ดีใจครับแล้วก็
ไปเช็คอินเนาะ <laughs>
ก็คือตื่นเต้นแหละกลัวว่าแบบเดี๋ยวตัวเลขมันจะแบบไม่ค่อยแบบปุ๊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 บขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอ่านั่นก็เป็นสิ่งที่
อ่า มีลุ้นมีมีลุ้นไหมมีลุ้นไหมพี่บีมเพราะว่าบางคนเขาทำยอดกันแบบหูยี่สิบล้านสามสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับเอ่อคือ product เนี่ยเราเชื่อมั่นอยู่แล้วแหละว่ามันมันโอเคนะครับ
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยมันจะจัดโปรอะไรที่แบบว่ากระตุ้นยอดขายได้ขนาดไหนเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทางทางโดรจิวแล้วนะครับเราก็มี
ค่ะ
เออ
หน้าที่แบบว่าสื่อสารแล้วก็บอกเล่าเอ่อ product ว่าแบบเออเราใช้แล้วเป็นไงเรารู้สึกยังไงกับตัว product คือตัว product เราใช้มาตลอดอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดีแล้ว
เออ
ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูกันแล้วก็จะกว่าคนดูด้วย
เออ
เจอกันได้ฮะเขาบอกว่าประมาณหกโมง
เออ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
อ่า แต่เข้าจริงกี่โมงเดี๋ยวว่ากัน
ใช่เขาต้องไปนั่งรอใช่ไหม
ใช่ใช
อ่า
่
เด็กๆขนไปด้วยไหมคะ
เอ่อมีอาจจะมีพีพีไปอะไรเงี้ยครับเพราะจริงๆแล้วเจนนี่
อ่า
รู้สึกว่าจะน้องเขา
น้องยูจิน
ยูจิน
อยู่จริงก็อยู่ใกล้ๆใกล้ๆที
อ่า
อ่าเออ
พี นะครับแล้วก็ มีอยู่ช่วงนึงเขาเข้ามาทักเหมือนกันตอนที่แบบว่า เอ่อทีพียังเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เออ
ผมมีเข้ามาทักอยู่ว่า
แต่บ้านไหนพาแบบเด็กๆเข้าไปมันจะ ตกแบบพ่อยกแม่ยกเข้ามาอุดหนุนกันได้เยอะนะพี่บีม
ใช่
เหรอฮะ
อืม
ก็ตอนตอนไลฟ์อาจจะไม่ได้อยู่ในในเฟรมแต่ว่าอาจจะแบบ
อ่าแต่ได้ยินเสียงเจ้าเจ้าบ้าง
ใช
เอ่อ
อาจจะแบบเข้าไปเดินเล่นไปแบบว่าสร้างความสดใสแล้วกันนะครับ
เออไปไหมครับ
แม่ลูกไปกับพ่อไหมเนี่ย
ไปไหม
ไปไหมครับ
ไปไลฟ์ขาย
ไปไลฟ์ขายของได้ไหมครับ
ไปไลฟ์ขายของไง
ของ
ขายของพวกนี้ขายของ
ลูก จะช่วยพ่อขายขายของไหมเนี่ยไปไหม เออเฮ้อเออเฮ้อ
ขายของขายของได้ไหมลูก
เอาอย่างนี้ดีกว่าในฐานะพรีเซนเตอร์อวยพรโอนเดย์หน่อย
โอนเออ
เออ
รวยๆเฮงๆอยู่ไปสิบปี
เออ
เออ
ออนเดจงเจริญ
เย้ อ่าถือว่าทำหน้าที่แล้วลูกอ่ะ
เก่งมากอ่ะ
โอเคอ่ะดูฝั่งนี้บ้าง
เก็บเก็บเก็บ เออ
เก่งมากเก่งมาก
อันนี้มีพาพูดถึงพัฒนาการเราเด็กๆเนี่ยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างพัฒนาการน้องๆแต่ละคน
อะไรนะฮะ อ๋อตอนนี้คือ อย่างวันนี้เขาก็ไปเรียนช่วงนี้เรียนค่อนข้างหนักครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ตอนแรกผมตั้งใจว่าจริงๆเรื่องแบบการเรียน หลังจากแบบว่าแบบเรียนเสริมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมีตอนแรกนะที่คิด
อืม
ค่ะ
ไว้แต่พอหลังๆอ่ะเรารู้สึกว่า คือน้องเขยผมอ่ะก็จะชวนไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นแบบทางด้านกีฬาตีกอล์ฟเอ่อเตะฟุตบอลว่ายน้ำอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำแต่ว่าตอนนี้คือทำแทบทุกอย่างเลยเออก็รู้สึกว่าเออก็ลูกก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่า
ทำทุกอย่าง
บางทีมันก็เป็นการเตรียมเขย่า มันก็เป็นการเตรียมตัวแบบเด็กเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นช่วงแห่งการค้นหาแหละว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรกันแน่
เด็กๆชอบไหมพี่บีมที่แบบกิจกรรมแน่นขนาดนี้
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยว่าเขาชอบอะไรตอนนี้ก็คือให้เรียนเปียโนแหละเพราะว่าอยาก คือทำอะไรหลายๆอย่างก็คืออยากให้ลองหาแหละว่าจริงๆเขาชอบอะไรบ้างอย่าง
ค่ะ
อย่างพีเนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบ อาจจะต้องอยู่ต้องต้องอาศัยการโฟกัสต้องอยู่กับเขาเยอะหน่อยอย่างพี่พีเนี่ยเขาจะค่อนข้างเล่นได้แต่ก็ยังเขายังไม่เคยบอกว่าเขาชอบอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่ว่าเราก็ต้องให้เขาลองทุกๆอย่าง
อืม อืม อืม
แล้วการพาน้องมาทำงานล่ะคะต้องดีลยังไงเพราะว่าน้องก็เริ่มโตเริ่มมีตัวตนแล้วอะไรเงี้ยมันยากขึ้นไหมหรือว่าต้องดีลยังไง
ผมว่าบางทีอ่ะเขาสนุกนะที่เขามาอย่างวันนี้สมมุติว่าเราจะมาทำงานเราก็จะบอกเขาแหละว่าวันนี้พ่อพ่อมามีมาทำงานนะเดี๋ยวพี่พีมาอยากมากับพ่อไหมมาช่วยไหมอ่าแต่วันนี้เขาเป็นงานของเขาก็จะบอกเขาว่าวันนี้เป็นงานของหนูนะหนูต้องทำอะไรเงี้ยคือก็เป็นเป็นการพูดคุยแหละนะครับผมว่า
เรา
เตรียมพร้อมด้วยว่าการโต
เราปลูกฝัง mindset หรือว่าในการที่ครอบครอบครัวต้องช่วยกันทำงานยังไงบ้างอะพี่
อืมสั้นหรอ
คือก็ก็ ไม่ได้ลูกไม่ได้
ข่าวมันต้องเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงนะ
แรง
เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงพ่อพ่อ
นี่ไม่ไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงพ่อพ่อ
ใช่เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงพ่อนะ
นี่ไม่อยู่ตรงนี้
ได้ไหมได้ยินไม่ได้ยินเสียงพ่อพ่อได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้โอเค
ลุกขึ้นมายืนได้ไหมลูกอ่าเดี๋ยวไมค์บังนะไม่เห็นหน้าเลย โอเคอ่ะ mindset คือยังไง ก็คุยอะครับก็คุยว่าแบบว่า
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็คุยอะครับว่าว่าเอองานงานเรามันเป็นอย่างนี้นะแล้วก็
อ่า พอยิ้มแล้ว
มาไหม
พอยิ้มแล้ว
ยังยังอยากอยู่กับพ่อไหม
โอเค
อ่าอยู่กับพ่อต้องนิ่งๆนะลูกต้องนิ่งๆ
อ่ะต่อได้เลย
อ่า mindset ก็คืออ่าก็คือพูดคุยแหละครับว่าแบบเออ งานบ้านเรามันเป็นอย่างนี้นะเออแล้วก็
อ่า
ก็ คืออธิบายแหละว่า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 ยังไงแล้วก็แล้วก็พยายามบอกว่าเออถ้าเกิดงานนี้หนูไม่อยากทำคือคุยกันแต่เนิ่นๆว่าแบบว่างานมันเป็นไงลักษณะงานแล้วก็เราก็จะรู้แหละว่าเขาจะชอบงานแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าไงอะไรที่เขาไม่อยากทำเราก็ไม่ได้ไม่ได้บังคับเขาให้ทำ
ออร่าดาราเหรอพ่อ
อะไรนะครับ
ออร่าดารา
ใช่
ออร่า
ยิ่ง
เหมือนยิ่ง
ดารา
โตยิ่งหล่อยิ่งโตยิ่งแบบ
โตยิ่งหล่อออร่ายิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อ
ออร่ายิ่งออก
ไม่รู้สึกนะไม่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 รู้สึกนั้น
พ่อพ่อพ่อคิดว่ายังไงบ้างกับวงการเนี้ย
ผมว่ามัน
ไปได้ไหมลูก
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
<laughs> ผมว่ามันก็ หน้าตาเด็กมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละครับมันไม่ได้แบบว่าตาตาเด็กอยู่ตลอดไป
เธอบอกว่าอะไรฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
แต่ความซนเนี่ยคงอยู่ตลอดไป
เออ
รับรองว่าหน้าตาแบบบอกว่าหล่อไม่หล่อเนี่ยเดี๋ยวมันมาดูกันอีกทีอีกสิบปีข้าง
เออ
เออเออ
หน้าแต่ตอนนี้ความซนเนี่ยรับรองว่า
เต็มร้อย
มาก
เกิน
เกินแล้ว
ก็คือแม่แบบปากเปียกปากแฉะทุกวัน เอ่อ อยากให้เขาเป็นเด็กที่แบบว่าฟังแหละเพราะว่าน้องพีอ่ะเขาจะได้ด้วยความสนุกสนาน
เออ นะ
เขาเป็นเด็กที่แบบเห็นทุกอย่างมันสนุกไปหมดแล้วก็อยากจะทำนู่นทำนี่สังเกตไหมว่าเขาแบบยังอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยอย่างพี่ทีอ่ะถ้าสมมติว่าเขาไม่ชอบเงี้ยผมก็จะแบบอ่ะไม่เป็นไรลูกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
ไม่เอาเลย
คือเราบางทีเราก็ต้องดูอะว่าว่าคนไหนเป็นยังไงก็จะถามเขาแบบว่าน้องพีน้องพีออกไปได้ไหมลูก
เขาชอบ
ไม่ได้โอเค
ไม่ได้เออ
ไม่ได้ด้วยนะฮะบางทีก็บังคับไม่ได้
เออ
เพราะงานเขาใช่ไหม
ใช่
เขาเขารู้ใช่ไหมว่าเขาทำงานแล้วเขาได้เงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ลูกก็บอกครับว่าเออนี่เราก็ ก็ทำงานก็คือทำงานก็ต้องได้เงินนะแล้วเราก็เราเราแล้วเราจะบริหารเงินตรงนี้ยังไงเราเอาเงินตรงนี้มาใช้อะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกลูกไว้
น้องพีมีเงินเยอะหรือยัง
น้องพี่มีเงินเยอะหรือยังคะ
พี่มีเงินเยอะยังลูก
เอาเอาเงินไปไว้ไหนครับ
หนูมีเงินเท่าไหร่ลุกขึ้นมาตอบดีเดี๋ยวลุกลุกขึ้นมาหน่อยหนูมี
เออมีเงินเท่าไหร่
เออ
นี่นี่ตอบ
เงินเท่าไหร่
อ่ามีเงินเท่าไหร่ลูก
ใส่ไม้ตอบใส่ไม้
หนูมีเงินเท่าไหร่ครับ
มีเงินเท่าไหร่น้องพี
เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วครับ
มีสิบ
สิบ
สิบอะไรลูก
สิบล้านเหรอ
บาทเหรอ
สิบอะไร
สิบอะไร
สิบไร่
สิบอะไรครับ
สิบล้าน
โอ้
ว้าว
แล้วหนูจะเอาเงินไปทำอะไร
แล้วตอนนี้เงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหน
แล้วเงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหน
ครับ
เอ่ออยู่ในกระปุก
เอ
อยู่ในกระปุก
เอ
อ
ใส่กระปุกไว้สิบล้านเลยเหรอ
อ โอ้
แล้วจะเอาเงินไปทำอะไร
เอาเงินไปทำอะไรลูก
เอาไปซื้อของเล่น
อ่า น้องน้องพีหยอดเองเลยไหมฮะกระปุกหยอดเองเลยไหมครับโอ้
ของเล่นนี่คือสิบล้านจะซื้อให้หมดเลยไหมลูก
เราอยากซื้อของเล่นอะไรครับ
เราจะไปซื้อให้หมดประเทศ
ว้า
ว้าย
ว
แล้วน้องพี่ทำยังไงถึงได้เงินมาตั้งสิบล้านล่ะคะ
พอพอเครียดแล้ว
ทำยังไง สิบล้านลูก
เป็นผู้ใหญ่ยัง
เป็นผู้ใหญ่ยัง
เอาเอาไปซื้อทองได้ไหมพ่อไปซื้อทองทองอะไร
เออ
เออ
ประมาณ
ได
ได้
้
โอเค
แล้วเราไปซื้อทองสิบล้านเลย
โอ้
โอ้
เลิศเลิศเลิศ
ซื้อให้พี่ทีด้วยได้ไหมซื้อให้พี่ทีด้วย
แล้วแล้วแล้วไปจะซื้อทองเป็นสิบสิบอัน
โอ้
อันละเท่าไหร่ลูกอันละกี่กี่น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหลอก
น้ำหนักน้ำหนัก
น้ำหนักเทน
ten
เจ
แทนโอ้น้ำหนักสิบบาท
ten สิบเลยสิบบาท
แล้วแจกน้ำไหม
แจกไหมแจกไหมแจกได้ไหม
แจกน้าน้ำไหม
แจกด้วย
แจก
อุ้ยใจด
ใจดีขนาดนั้นปรึกษามามีก่อนไหมปรึกษามามีก่อน
ี
แต่ทางอันนี้มันไม่ใช่โนโกเลย
เออ
มันสามารถแปลงร่างเป็นเสื้อ
โอ้
เออ
โอเค
อ่ะโอเคอยากอยากจะพูดอะไรไหมแว่นแว่นใส่สบายไหมลูกแว่นใส่สบายไหมครับ
เอาแว่นใส่สบายไหม
อุ้ย
ชอบใส่แว่นไหม ใส่แล้วหล่อไหม
หล่อมาก
อู้
นุ่ม
อุ้ยนุ่มเห
นุ่มมาก
มากอุ้ยขายเป็นเออยังไง
รอ
นุ่มมากนุ่มมาก
ยังไง
ไหนใส่แล้วหล่อไหมใส่แล้วหล่อ
ใส่ดีไหม
ใส่แล้วเป็นไงครับไหนดูซิ
ไหม
แต่ยิ้มสิยิ้มหวานหวานให้หน่อย
อุ้ย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เออ
นี่เพราะอะไรมันมันเบา
เพราะว่าใส่สบาย
ใส่
เขาสบ
มันเบา
สบาย
าย
มันเบาใช่ไหมแว่นมันเบามาก
เออ
แล้วยิ้มไหมยิ้มยิ้มแต่ทำท่าเท่ๆหน่อย
ยิ้มเออยิ้มหล่อยิ้มหล่อยิ้มหล่อ
ไหนเท่ๆเท่ๆ
มีคนบอกว่าหนูหล่อหนูต้องทำท่าไง
เอ้ย
เวลาไปถ่ายแบบทำยังไงเวลาไปถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ
อี
เออ
เออ
เดี๋ยวท่าเท่ๆอย่างนี้ไงที่เคยสอนไงลูก
ท่าเท่ๆขอ ขอท่าทางนี้ทางนี้
อ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้
ฝั่งนี้กล้อง
ฝั่งนี้หน่อยอยากเห็น
ทางนี้ทางนี้ดิ
ฝั่งนี้
อยากเห็นโอ้
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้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 ทำนี้
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
ก็ฝั่งนี้
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
อ่า
เอาสิไม่แพ้กัน
โอเค
โอเค
โอเ
ข
โอเค
ค
อบคุณคร
โอเคอ่ะขอบคุณ
ขัอบคุณ
บ
พี่ๆก่อนขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
อ่าอินเสิร์ตก่อนนะคร
สวยัสวยไหว
บ
ไหว้
สวยแบบ
ไว้
สวยๆด้วย
ไว้
สวยๆไว้
ไหว้สวยๆ
สวยๆแบบไหนครับ
สวยๆเอ
ขอบคุณค่ะ
เออ
อ
เก่งมากลูกเก่งมาก
ไอพี่พ่อพ่อกล้องนี้นะคะถ่ายรูปภาพนิ่งนะครับแล้วรอครับลูก
ดีเออ